นิทานอีสปเรื่องอีสปซื้อไก่ไปจัดงานแต่งเจ้านาย ภรรยาของเจ้านายน้อยใจเจ้านายที่ไม่มีเวลาให้บ้าง จึงเก็บข้าวของหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับพ่อแม่ เจ้านายรู้สึกอ้างว้างเดียวดายเพราะภรรยาไม่อยู่ด้วย อีสปสงสารเจ้านายจึงคิดอุบายคิดให้สองคนกลับมาคืนดีกัน อีสปขอเงินเจ้านายไปซื้อไก่หลายตัวจากตลาดกลับมาที่บ้าน และพยายามให้คนใช้รู้ว่าจะมีงานจัดงานใหญ่โตขึ้นที่บ้าน พวกคนใช้เห็นเข้าจึงถามอีสปว่า ทำไมเจ้าถึงซื้อไก่มามากมายแบบนี้ เจ้าจะเอาไปทำอะไรหรือ อีสปตอบทันใด ก็นายของเราจะแต่งงานใหม่นะสิ เพราะคุณนายไม่ยอมกลับมาสักที นายก็เลยอยากแต่งงานใหม่ หญิงรับใช้ได้ยินดังนั้น จึงรีบคาบข่าวไปบอกคุณนายให้รีบกลับมา เมื่อคุณนายได้ยินข่าวก็รีบกลับมาทันที อีสปเห็นคุณนายกลับมาก็ยกเลิกงานแต่งเปลี่ยนเป็นงานจัดงานเลี้ยงต้อนรับแทน อีสปจัดงานอย่างเกริกพยายามทำให้เจ้านายกับคุณนายคืนดีกัน เมื่อเจ้านายกับคุณนายพบหน้ากัน อีสปกล่าวขึ้นมาว่า ขอให้เจ้านายและคุณนายปลองดอง รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะครับ พวกเราอยากให้เจ้านายและคุณนายอยู่ร่วมกันไปนานๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่ไม่เข้าใจกัน ควรหันหน้าพูดคุยกัน นิทานอีสปเรื่องแม่ไก่ แม่ไก่เป็นครูที่สัตว์ทั้งหลายเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาเป็ด นกนางแอ่น และนกหัวขวานต่างพาลูกหลานของตนไปเรียนที่โรงเรียนของแม่ไก่ วันหนึ่ง แม่ไก่พาลูกศิษย์ทั้งหลายออกไปนอกเล้า ทันทีที่ลูกนกนางแอ่นเห็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าก็พูดอย่างมีความสุขว่า ครูจ๊ะ ข้าบินได้แล้ว ขอให้ข้าได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเถิด แม่ไก่รีบห้ามนกนางแอ่นทันที ลูกเอ๋ย ก่อนที่เจ้าจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้ามันอันตรายมาก เพราะถ้าเจ้าบินตกลงพื้น ขาเจ้าอาจหักได้ หากเดินเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด เมื่อแม่ไก่พาลูกศิษย์เดินมาถึงแม่น้ำ ลูกเป็ดก็พูดขึ้นมาว่า ครูจ๊ะ ข้าว่ายน้ำได้แล้ว ขอให้ข้าว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปเถิด แม่ไก่ห้ามลูกเป็ดว่า การว่ายน้ำข้ามแม่น้ำมันอันตรายมากนะ เพราะเจ้าอาจจมน้ำตาย ใช้เรือข้ามแม่น้ำดีกว่านะ แม่ไก่จึงพาลูกศิษย์ทั้งหลายลงเรือเพื่อข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งตรงข้าม ลงจากเรือแล้วแม่ไก่ก็พาเหล่าลูกศิษย์เดินไปเรื่อยๆ จนถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ลูกนกหัวขวานจึงบอกแม่ไก่ว่า ครูจ๊ะ มีหนอนอยู่ในต้นไม้ ขอให้ข้าเอาหนอนออกจากต้นไม้เถิด แม่ไก่จึงบอกกับลูกนกหัวขวานว่า เจ้าจงทำแต่ธุระของเจ้าเถิด แม่ไก่กลัวบรรดาลูกศิษย์ของตนจะได้รับอันตรายในขณะที่ออกมาสู่โลกภายนอก จึงรีบต้อนลูกศิษย์ทั้งหลายเข้าไปอยู่ในเล้าเล็กๆตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ครูที่ดีควรแนะนำลูกศิษย์ไปในทางที่ถูกต้อง นิทานอีสปเรื่องนักกระโดดแห่งเมืองโรด ชายคนหนึ่งเคยไปเยือนต่างแดน เขาแทบไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน นอกจากการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ที่เขาไปเผชิญมา รวมถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ที่เขาทำในต่างบ้านต่างเมือง หนึ่งในเรื่องที่เขาเล่าคือเรื่องที่เขากระโดดณเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าโรด เขาบอกว่าการกระโดดครั้งนั้นวิเศษยอดเยี่ยมจนไม่มีใครกระโดดใกล้เคียงกับเขาเลย ผู้คนมากมายในเมืองโรดเห็นเขา และพิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่เขาเล่าเป็นความจริง ไม่จำเป็นต้องพยายามหรอก คนฟังคนหนึ่งกล่าวขึ้น สมมุติว่าที่นี่คือเมืองโรดก็แล้วกัน ทีนี้กระโดดให้พวกเขาดูหน่อยเถิดว่าท่านกระโดดได้ไกลแค่ไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดโอ้อวด นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ เช้าตรู่วันหนึ่ง ลูกแกะหลงฝูงยืนดื่มน้ำอยู่บริเวณฝั่งลำธารในป่า ในเช้าวันเดียวกันนั่นเอง หมาป่าหิวโซก็ย่างกายลงมาจากต้นน้ำเพื่อล่าเหยื่อ ไม่ช้าไม่นาน มันก็เห็นเจ้าแกะน้อยตัวนั้น ตามกฎแห่งหมาป่า มันจะต้องเขมือบอาหารอันโอชะเช่นนี้ ไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก แต่ทว่าเจ้าลูกแกะช่างดูไร้ทางสู้ ดูไร้เดียงสาจนเจ้าหมาป่ารู้สึกว่ามันสมควรต้องมีข้ออ้างเพื่อปลิดชีวิตมัน เจ้ากล้าดียังไง ถึงย่ำมาทั่วลำธารของข้า และกวนเอาโคลนขึ้นมา มันตะโกนเกลี้ยกล่อม เจ้าสมควรต้องถูกลงโทษอย่างหนักจากความคึกคะนองของเจ้า แต่นายท่าน เจ้าแกะผู้สั่นกลัวตอบ อย่าอย่าได้โกรธข้าเลย ถึงอย่างไรข้าก็กวนน้ำที่ท่านกำลังดื่มขุ่นไม่ได้หรอก อย่าลืมสิว่าท่านอยู่ต้นน้ำ ส่วนข้าอยู่ปลายน้ำ เจ้าทำให้มันขุ่น หมาป่าตะคอกใส่ นอกจากนี้ข้ายังได้ยินว่าเจ้ากุเรื่องโกหกเกี่ยวกับตัวข้าเมื่อปีกลาย ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เจ้าแกะอ้อนวอน ข้าเพิ่งเกิดปีนี้ ถ้าหากไม่ใช่เจ้าก็ต้องเป็นพี่ชายของเจ้า ข้าไม่มีพี่ชาย เออ ถ้าอย่างนั้น เจ้าหมาป่าคำราม ก็ต้องเป็นใครสักคนในครอบครัวของเจ้านั่นแหละ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นใคร ข้าก็ไม่ปรารถนาที่จะคุยกับอาหารเช้าของข้าอยู่แล้ว เจ้าหมาป่าเลิกพูดพร่ำทำเพลง มันจัดการขย่ำแกะน้อยผู้น่าสงสาร และลากมันเข้าไปในป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอันธพาลมักหาข้ออ้างให้กับการทำชั่วของตัวเองได้เสมอ พวกอธรรมย่อมไม่ฟังเหตุผลของผู้ไร้ความผิด นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับหมาหิวโซ เย็นวันหนึ่งขณะที่หมาป่ากำลังด้อมๆมองๆอยู่แถวหมู่บ้าน มันก็บังเอิญไปเห็น หมาผอมแห้งแรงน้อย จนหนังแทบติดกระดูกตัวหนึ่ง ราชันหมาป่าทำจมูกฟุดฟิตใส่อาหารอันผอมแห้งของมันราวกับว่าไม่เคยหิวโซเช่นนี้มาก่อน มันจึงเดินตรงไปหาเจ้าหมา ขณะที่หมาก็ถอยกรูด ขอให้ข้าได้เตือนนายท่านหน่อยเถิด เจ้าหมาป่ากล่าว คำพูดของมันถูกขัดเป็นระยะขณะที่พยายามเลี่ยงหลบคมเขี้ยวของหมาป่า ท่านจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนสักเพียงใด หากจะกินข้าในตอนนี้ ดูซี่โครงของข้าสิ ข้าไม่มีอะไรเลยนอกจากหนังและกระดูก แต่ขอให้ข้าได้บอกท่านเป็นการส่วนตัวสักหน่อย อีกไม่กี่วันเจ้านายของข้าจะจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้ลูกสาวของคนเดียวของเขา ท่านคงพอจะเดาได้ว่าข้าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นสักแค่ไหนจากเศษอาหารที่เหลือจากโต๊ะ เมื่อถึงตอนนั้นท่านคอยกินข้าก็ยังไม่สาย ช่วยไม่ได้ที่เจ้าหมาป่าจะนึกไปว่ามันคงจะดีเพียงใดหนอ หากได้กินเนื้อหมาอ้วนพีแทนที่จะเป็นเจ้าตัวผอมกระหล่องที่อยู่ตรงหน้า มันจึงหยุดโจมตีและจากไปพร้อมกับคำสัญญาที่จะกลับมา อีกไม่กี่วันถัดมา เจ้าหมาป่าก็กลับมาหาเสบียงอาหารที่ได้รับคำมั่นเอาไว้ มันพบเจ้าหมาในสนามหลังบ้านเจ้านายของมัน และเรียกให้มันออกมาเป็นอาหารของตนเสียดีๆ นายท่าน เจ้าหมาตอบพลางยิ้มกริ่ม ข้ายินดีอย่างยิ่งที่ท่านจะได้กินข้า ข้าจะออกไปทันทีที่หมาเฝ้าประตูเปิดประตูให้ แต่ทว่าหมาเฝ้าประตูเป็นหมาตัวใหญ่ยักษ์ที่เจ้าหมาป่ารู้ดีจากประสบการณ์อันเจ็บปวด ไม่เคยปราณีต่อเหล่าหมาป่า ดังนั้นมันจึงตัดสินใจไม่ลังรอและเผ่นแนบไปอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่ขาของมันจะพาไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายึดมั่นในคำสัญญาที่มุ่งจะล่อลวงเราด้วยผลประโยชน์ จงพอใจในสิ่งที่เราได้รับดีกว่า นิทานอีสปเรื่อง ล่อก็คือล่อ ล่อตัวหนึ่งได้พักผ่อนยาวและได้กินอาหารดีๆมากมายจนมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่ายิ่งนัก มันจึงกระโจนด้วยข้อความคึกคะนองไปรอบๆ พลางเชิดหัวสูง พ่อของข้าจะต้องมีเลือดม้าแข็งพันธุ์แท้อย่างแน่นอน มันพูดขึ้น ข้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ วันต่อมามันถูกนำไปใส่เครื่องเลียมลากอีกครั้ง และในเย็นวันนั้นเอง มันก็หมดแรงข้าวต้มโดยสิ้นเชิง ข้าสำคัญตัวเองผิดไป มันกล่าว พ่อของข้าก็แค่ลาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงมั่นใจในเชื้อสายของเราก่อนที่จะคุยโมโอ้อวด นิทานอีสปเรื่อง ผึ้งตัวต่อและแตน ในโพรงไม้แห่งหนึ่ง เป็นที่กักตุนน้ำผึ้ง ซึ่งตัวต่อประกาศว่าน้ำผึ้งทั้งหมดเป็นของพวกมัน ฝ่ายผึ้งก็มั่นใจว่าขุมทรัพย์เป็นของพวกมันต่างหาก การถกเถียงลุกลามใหญ่โต จนดูเหมือนว่าเรื่องราวไม่อาจยุติลงได้ด้วยปราศจากการสู้รบ ท้ายที่สุดด้วยความมีเหตุมีผลทั้งสองฝ่าย พวกมันจึงตกลงว่าควรมีผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินในเรื่องนี้ พวกมันจึงนำความไปยื่นต่อแตน ซึ่งเป็นผู้คงความสันติในป่าแถบนั้น เมื่อผู้พิพากษาเบิกความก็มีพยานมากมายให้การว่าพวกมันเห็นสัตว์ที่มีปีกบินอยู่แถวแถวโพรงไม้ดังกล่าว ส่งเสียงหึ่งหึ่งดังไปทั่ว พวกมันมีลำตัวเป็นแถบลายสีเหลืองและดำเหมือนผึ้ง ทนายฝ่ายตัวต่อรีบยืนกรานทันทีว่าคำอธิบายลายนี้ตรงกับลักษณะของลูกความมัน พยานหลักฐานที่ว่าไม่อาจช่วยให้ผู้พิพากษาแตนดังตัดสินความได้ มันจึงเลื่อนการพิจารณาของศาลออกไปอีก หก สัปดาห์ เพื่อขอเวลาคิดให้รอบคอบ เมื่อถึงเวลาพิจารณาคดีอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายต่างมีพยานเพิ่มขึ้นอีกมากมาย มดตัวหนึ่งยืนขึ้นให้การเป็นตัวแรก และกำลังถูกซักค้านเมื่อผึ้งชราผู้หลักแหลมแสดงตนต่อหน้าศาล ข้าแต่ศาลที่เคารพ มันเอ่ยขึ้น คดีนี้เนี่ยถูกเลื่อนมาหกสัปดาห์แล้ว หากเร็วๆนี้ยังไม่มีการตัดสิน น้ำผึ้งก็คงจะเอาไปทำอะไรไม่ได้ ข้าจึงขอเสนอว่าจงมอบหมายให้ทั้งผึ้งและต่อสร้างรวงผึ้งขึ้นมา และเราก็จะได้เห็นกันว่าในไม่ช้าน้ำผึ้งนี้เป็นของใครกันแน่ พวกตัวต่อประท้วงกันเสียงดัง ผู้พิพากษาแตนผู้ชาญฉลาดเข้าใจในพริบตาว่าทำไมพวกมันจึงประท้วงกันเช่นนี้ เป็นเพราะพวกมันรู้ดีว่าไม่อาจสร้างรวงผึ้งและใส่น้ำผึ้งเข้าไปในนั้นได้ ชัดเจนแล้วว่าใครที่สร้างรวงผึ้งและใครไม่อาจทำได้ สรุปแล้วว่าน้ำผึ้งนี้เป็นของพวกผึ้ง ผู้พิพากษากล่าว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำ นิทานอีสปเรื่องเด็กชายไล่จับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใส เด็กชายคนหนึ่งจึงออกไปวิ่งไล่จับตั๊กแตนตามทุ่งหญ้า แล้วจับได้มากพอแล้วจึงกลับบ้าน ระหว่างทางเขาก็พบแมงป่องตัวหนึ่ง แต่คิดว่ามันเป็นตั๊กแตนจึงคิดจะจับมัน ก่อนที่มือของเขาจะถึงตัวมันนั้น มันก็ชูหางขึ้นทันทีและพูดขู่เด็กน้อยว่า อย่านะเจ้าหนู ถ้าเจ้าจับข้าไป เจ้าอาจจะต้องเสียตั๊กแตนทั้งหมดที่เจ้าจับมาได้อีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำอะไรเพียงเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อย อาจทำให้เสียผลประโยชน์ที่ตนมีอยู่ นิทานอีสปเรื่องการแบ่งของสิงโต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สิงโต หมาจิ้งจอก อีกาและหมาป่า ตกลงกันว่าจะล่าเหยื่อร่วมกัน และแบ่งปันของที่ล่ามาได้ให้แก่ตัวอื่นๆ ไม่ว่าพวกมันจะพบอะไรก็ตาม วันหนึ่งหมาป่าจัดล้มกวางตัวหนึ่งได้ มันจึงเรียกสหายของมันมาเพื่อแบ่งปันเหยื่อในทันที เจ้าสิงโตเข้าไปยืนอยู่ด้านหัวของเหยื่อทั้งๆที่ไม่มีใครขอให้มันเป็นผู้จัดการฉีกแบ่ง มันเริ่มนับจำนวนหัวเพื่อแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมอันยิ่งใหญ่ ตัวแรกก็คือข้าสิงโต สองก็คือเจ้าหมาป่า สามก็คือเจ้ากา ส่วนเจ้าจิ้งจอกเป็นตัวที่ มันเอ่ยพลางนับกรงเล็บของมัน จากนั้นมันก็แบ่งกวางออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันอย่างรอบคอบ ข้าคือราชาสิงโต ดังนั้นแน่นอนว่าข้าจะต้องได้ส่วนแรก ส่วนต่อไปก็คือต้องเป็นของข้า เพราะข้าคือผู้ที่แข็งแรงที่สุด และส่วนนี้ก็ต้องเป็นของข้า เพราะข้ากล้าหาญที่สุด มันเอ่ยหลังจากที่แบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อย แล้วมันเริ่มกวดมองตัวอื่นๆด้วยสายตาดุร้าย ทีนี้ถ้าพวกเจ้าไหนอยากจะอ้างสิทธิ์ในส่วนแบ่งที่เหลือแล้วก็พูดออกมาตอนนี้ได้เลย สิงโตคำรามพร้อมกับการกรงเล็บอย่างมีความหมาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพลังอำนาจคือความถูกต้อง นิทานอีสปเรื่องนกสัตว์ป่าและค้างคาว เหล่าคณะนกและสัตว์ป่าประกาศสงครามระหว่างกัน โดยไม่มีทางที่จะประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น พวกมันต่อสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เล่าขานกันว่าการต่อสู้ประหัตประหารนี้บานปลายมาจากที่ฝูงห่านถูกคมเขี้ยวของพวกหมาจิ้งจอก ส่วนพวกสัตว์ป่าก็มีเหตุผลสมควรให้ต่อสู้ เมื่อนกอินทรีโฉบกระต่ายป่าไปกินอยู่เป็นนิจ และนกเค้าแมวก็เขมือบพวกหนูทุกวี่ทุกวัน มันเป็นการต่อสู้ที่แสนโหดเหี้ยม หนูและกระต่ายป่าล้มตายเป็นเบือ ไก่และห่านก็ล่วงกลาวเป็นจำนวนมหาศาล อีกทั้งผู้ชนะยังมักหยุดเพื่อฉลองชัยชนะอยู่เสมอ มีเพียงพวกค้างคาวเท่านั้นที่ไม่เลือกข้างเป็นอย่างเปิดเผย พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มากเล่ห์ เมื่อเห็นว่านกเป็นฝ่ายได้เปรียบ พวกมันก็ทำตัวเป็นนกทุกระเบียดนิ้ว แต่เมื่อสงครามพลิกข้าง พวกมันก็แปรพักตร์ไปเป็นสัตว์ป่าได้ทันที เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ความประพฤติของค้างคาวก็ถูกนำมาถกเถียงกันในที่ประชุมสันติภาพ และการหลอกลวงเช่นนี้เป็นเรื่องที่อภัยไม่ได้ พวกนกและสัตว์ป่าตัดสินให้นิรเทศค้างคาวไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกค้างคาวก็ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในหอคอยมือหรือซากปรักหักพัง บินออกมาหากินได้เฉพาะในยามราตรีเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโป้ปดหลอกลวงไม่มีวันมีเพื่อนได้เลย